โพสต์นี้ชั่วโมงนี้เรามาลองพูดคุยกันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ที่เรารู้จักกันเป็นคำเช่น ฮาร์ดแวร์ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ หมายถึงโปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆในคอมพิวเตอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอและที่เซฟอยู่ในฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ <coughs> เป็นข้อมูลดิจิตอลที่เป็นคำสั่งควบคุมเครื่อง เช่นจอมอนิเตอร์ และการประมวลผลข้อมูลซึ่งจะต้องเขียนไว้ล่วงหน้าให้กับเครื่อง ฮาร์ดแวร์ประกอบไปด้วย หนึ่ง จอมอนิเตอร์ หรือ วี จี เอ แล้วแต่จะเรียก <coughs> หรือเวก้าก็ได้ ในจอภาพจะมี ซี พี ยู อยู่มากกว่าฮาร์ดแวร์ส่วนอื่นๆ คือมีถึง ห้า ตัวหรือ หก ตัว ซึ่งทำหน้าที่ประมวลผล เช่น ประมวลผลจุดบนจอภาพทางแนวตั้ง หนึ่งตัว แนวนอน หนึ่งตัว ประมวลผลเกี่ยวกับสีตามคำสั่งที่เขียนไว้ในโปรแกรม หนึ่งตัว ประมวลผลเพื่อส่งกลับไปยังอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ปรินเตอร์ ในปุ่ม Print Screen ซึ่งจะพิมพ์ภาพหน้าจอที่อยู่บนหน้าจอทั้งหมดลงแผ่นกระดาษโดยใช้เครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ การเซตค่าปรินเตอร์กับแอปพลิเคชันต่างๆนั้นจะต้องให้ถูกรุ่น และจะต้องทำการทดสอบว่าอักขระตัวอักษรต่างๆนั้นพิมพ์ถูกต้องหรือไม่ ในการเชื่อมต่อข้อมูลแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเพื่อส่งไปพิมพ์ยังเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ ปรินเตอร์ก็มี ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู เป็นไมโครโปรเซสเซอร์ซึ่งมีการดำเนินการด้านวงจรไฟฟ้าขนาดซุปเปอร์จิ๋วคือ สิบยกกำลังลบหก ไมโครแอมแปร์ในการใช้กระแสไฟฟ้า ซึ่งมีความละเอียดอ่อนมากกว่านั้น เช่น นาโน สิบยกกำลังลบเก้า หรือพิโค พิโค สิบยกกำลังลบสิบสอง สิบยกกำลังลบสิบห้า มิลลิมิลลิแอมแปร์ ในแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ ในส่วนของฮาร์ดแวร์อีกตัวหนึ่งคือ Mac Care ซึ่งจะมีฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ติดตั้งอยู่ร่วมกับ ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลางคือ เรียกว่า Central Processor Unit จะ Access คือการทำงาน ในการเปิดเครื่อง เพื่อใช้งาน จะมีกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงวงจรไฟฟ้าต่างๆใน ซี พี ยู ซึ่งจะทำงาน เป็นเบื้องต้นคือ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง โดยสัญญาณหนึ่งนั้นเรียงต่อแถวมา ขนานกัน ในตัว ซี พี ยู จากนั้นรับข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์เข้ามาอีกเป็น หนึ่งบวกหนึ่ง จะเท่ากับหนึ่ง ผลลัพธ์จะส่งขึ้นไปที่จอมอนิเตอร์ หรือจอ วี จี เอ ในส่วนของ Mac Care ซึ่งมีฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ติดตั้งอยู่นี้ จะมี สาย เรียกว่าแพสายไฟ รับส่งสัญญาณ ต้องต่อให้ถูกตรงตามทิศทาง ซึ่งจะมีลูกศรบอก ส่วนหนึ่งเป็นของแพสายไฟนั้นต่อเข้ากับขา emitter หรือขาออกของ ซี พี ยู ขาออกหรือของ ซี พี ยู ที่ข้อมูลที่ออกจาก ซี พี ยู นั้นจะมีอยู่สองพอร์ต ก็คือพอร์ต จะต่อไปกับ ต่อไปส่งไปให้ วี จี เอ และอีกพอร์ตหนึ่งส่งไปให้ ปรินเตอร์ พอร์ตที่ส่งไปให้กับ จอมอนิเตอร์หรือ วี จี เอ นั้นเมื่อเสียบแล้ว ด้านนอกเสียบด้านในต้องเป็นแพแถบ ยาวแบบนี้ ความกว้างของแพความยาวของแพ สายไฟ ด้านนอกตัว แม็กแคร์จะมีช่องให้ต่อเป็นช่องต่อสายขนาด สิบสอง โวลต์ เพื่อต่อไปยังจอ วี จี เอ ซึ่งจะต้องต่อเข้าในโหมดของ สิบสอง โวลต์ โหมดกระแสไฟฟ้านี้อีกโหมดหนึ่งคือโหมด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งจะต่อออกจาก ตัว แมคแคร์เข้ากับตัว วี จี เอ ในการควบคุม แสงสี หรือเป็นเครื่องเร่งอนุภาคโฟตอน หรือเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน แต่ไม่ใช่เครื่องเร่งอนุภาคโปรตอน และในแปลงสายไฟนั้นยังสามารถต่อขนานเพื่อส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ ตัว อื่นอีกได้ ส่วน ด้านหนึ่ง ซี พี ยู นั้นมีอยู่สี่ด้าน เป็นขา emitter สองพอร์ต พอร์ตหรือท่าหรือช่องส่ง พอร์ตหนึ่ง จะรับข้อมูลจาก แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด หรือเมาส์ แล้วแต่หรือแม้แต่ภาพเป็นเรียกว่า ด้านของขา emit ขา collector ส่วนนี้จะเป็น ข้อมูล ที่จะป้อนให้กับ เอ็น พี เอ็น ตามที่ บอกไว้ในเรื่องของสาร กึ่งตัวนำหรือ เซมิคอนดักเตอร์ ถ้ากดค้างไว้ก็จะ เพิ่มเลื่อนไปเรื่อยๆทำงาน ทีละวงจร ส่วนอีกขาหนึ่งเป็นขา common ซึ่งจะมีกระแสไฟฟ้าป้อนให้เป็นกระแสไฟฟ้าขนาด สิบเอ็ดถึงสิบสอง โวลต์ และในตัวแมคแคนนี้จะมีแบตเตอรี่สำรองด้วย ไม่ใช่แค่ ผ่านมาจากหม้อแปลง ในส่วนของ จอ วี จี เอ นั้น มี สามารถ ต่อกับปลั๊กสายไฟโดยตรงก็ได้ ไม่ต้องผ่านตัวแมคแคร์ ส่วนไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ที่จะ รู้สึกจะ จะมีอะแดปเตอร์อยู่ภายในนะ แต่ปกติส่วนใหญ่เห็นอะแดปเตอร์หรือหม้อแปลงขนาด สิบสอง โวลต์ แปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็น สิบสอง โวลต์ ป้อนเข้า ให้ ซี พี ยู ซี พี ยู นั้นจะมี ในแมคแคนนั้นจะมี ซี พี ยู เพียงหนึ่งตัว ส่วนของ คีย์บอร์ด จะมี ซี พี ยู มากกว่าหนึ่งตัว เช่น ไม่แน่ใจนะ สามตัวหรือสี่ตัว พอๆกับจอ วี จี เอ ในการทำงาน เมื่อเปิดเครื่อง ซี พี ยู ทำงานประมวลผลเปิดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้นก่อน โดย การทำงานของไฟล์ config system แต่ถ้าหากมีไฟล์ batch ติดตั้งอยู่เครื่องจะทำงานตามคำสั่งของไฟล์ batch ในการโหลดในการซ่อมโปรแกรม เมื่อปิดเครื่อง แล้วเปิดเครื่องใหม่เครื่องจะอ่านข้อมูลที่มีข้อมูลขนาดใหญ่ก่อน ทั้งนี้สามารถใส่ ดิส แผ่นดิสลงที่ไดรฟ์ E หรือไดรฟ์ F ได้โดยใส่แล้ว ปิด ให้ เครื่องอุปกรณ์นั้นดึง แผ่นดิสนั้นเข้าไปเก็บไว้แล้วปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องใหม่ คอมพิวเตอร์จะอ่านข้อมูลจาก ไดรฟ์ E และไดรฟ์ F นั้นก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่เป็นคำสั่งควบคุมเครื่อง เช่น การโหลด Windows ลงในเครื่อง จะเปิดเครื่องแล้วใส่ Disk Master ลงในช่องดิส แล้ว ให้ เครื่องนั้นเก็บดิสไว้แล้วปิดเครื่อง จากนั้นเปิดเครื่องใหม่ เครื่องจะอ่านข้อมูลจาก floppy disk นั้นก่อน แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่จะต้องเปิดด้วยแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมก็จะไม่อ่าน ในการทำงาน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ วงจร flip flop and or not and หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหรือศูนย์บวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ ศูนย์ประเภท AND gate ถ้าเป็น OR gate ก็ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งและ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ เป็นต้น ในการเลือกใช้ มีคำสั่งอื่นๆเช่น if then else ในการเขียนโปรแกรมหรือสร้างแอปพลิเคชัน Cursor มีหลายชนิด ที่กระพริบกระพริบรอแป้นพิมพ์หรือ mouse cursor การทำงาน ที่จอมอนิเตอร์อาศัยประสาทสัมผัสของมนุษย์ ซึ่งจะใช้ความถี่ของภาพประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์หรือ ห้าสิบ ภาพต่อ วินาที ถึงจะเห็นเป็นภาพต่อเนื่อง โดยการทำงานนี้ ซี พี ยู จะทำงานเรียงตามลำดับทีละบรรทัดแต่มีความเร็วสูง นั่นคือการควบคุมจุดต่างๆ เช่นจอมอนิเตอร์ขนาด หกร้อยคูณเจ็ดร้อยประมาณ สี่แสนสองหมื่น จุด สามารถ เรียงภาพนั้นได้ภายในหนึ่ง cycle นั่นคือจุดต่างๆสว่างได้ภายในหนึ่ง cycle และคำสั่งต่างๆจะเวียนเข้ามารองรับการคลิกเลือก อยู่ตลอดเวลาด้วยความถี่ความเร็วสูง วงรอบการรับคำสั่ง เช่นขยับไปมุมใช้ อย่างที่หนูสัมผัสกันนะ ใช้คลิก คลิกไปปุ๊บคำสั่งนั้นจะเวียนมา มันเร็วมากนะ หนูยกมือไม่ทันมันก็จะติดคำสั่ง มันจึงจะวนรอบมาทั้งหมด ในโปรแกรม นั้น เร็วมากเช่นหนึ่งส่วนพันวินาที เป็นต้น สำหรับเสียงลำโพง ก็มีต่อกับอุปกรณ์อยู่ใน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เรียกว่าฮาร์ดแวร์ อย่างนี้เป็นต้น คำสั่งต่างๆ ปุ่มต่างๆบน แป้นคีย์บอร์ดนั้น มีใช้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ ปุ่มเคลียร์สำหรับจัดการกับไวรัสคือ ซี แอล เอส ปุ่ม Escape คือหนีออกจาก หน้าจอนั้นๆหรือฟังก์ชันนั้นๆกลับไปยังฟังก์ชันก่อนหน้านั้น ปุ่มเบรกกดเพื่อหยุด ภาพที่กำลังทำงานอยู่บนจอภาพให้หยุดนิ่ง กดอีกครั้งหนึ่งภาพก็จะเคลื่อนไหว ปุ่ม Print Screen จะทำการพิมพ์ ภาพบน จอมอนิเตอร์ ไปที่เครื่องปรินเตอร์ เครื่องปรินเตอร์รับข้อมูลแล้วจะทำงานโดยสามารถ ปิดจอภาพหรือปิด ตัวแมคแคร์ได้ โดยปรินเตอร์นั้นจะทำงาน ต่อ จาก ด้วยข้อมูลที่รับ ไว้ใน ซี พี ยู